สวัสดีครับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์วันนี้จัดผัดมาม่าอันนี้ผัดเองเลยนะครับแล้วก็มีตัวทดสอบเสียงที่ชื่อว่าแคบหมู เป็นไงครับเสียงดังชัดเจนชัดแจ๋วอ้าว นี่ ดูควันเคยดูฮังเกอร์ไหม ตักขึ้นมาดมๆนี่ผมเป็นอย่างนั้นเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ คนหิวเค็มก็หายนะครับ หืม สุดยอดนะครับ ไปแนวบ้าหนังอีกแล้วเรา อืม อันนี้ไม่ได้กินเพราะชอบนะแต่ว่ามัน คือ ผมเคยกินมาม่าแล้ว พอเราไม่ได้กินอ่ะมันเขาเรียกอะไรความอยากเออ ถ้าเราไม่เคยกินมาม่าเนี่ยชีวิตเรา เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับ แต่กินบ่อยๆกินทุกวันเนี่ยผมว่ามันมันไม่ดีนะครับ บางอย่างมันมากเกินน้อยเกินมันก็มันไม่ไม่พอดีอ่ะ มันก็ต้องมีกันบ้าง จริงๆช้อนนี่ไม่ต้องมาก็ได้ เนาะนะ ฟันแทบหลุด ขออนุญาตเสียมารยาท กินแล้วคายแบบนี้ใช้ไม่ได้ ก็คิดว่ามันยังไม่ร้อนเอ้ยไม่ใช่ คิดว่ามันหายร้อนแล้วนะครับ อืม อืมเวลาเราผัดมาม่านี่เราเราใส่เครื่องมาม่าหมดไหมฮะ ผมไม่รู้ว่าผมใส่หมดเลย บางคนก็ปรุงเพิ่ม แต่ผมไม่ปรุงนะครับ เครื่องมันไม่ครบผมก็เลยไม่ค่อยอยากถ่ายตอนทำนะมัน แต่ว่ามันมันก็อร่อยอะใส่ไข่ใส่กระเทียมไป ปรุงรสนิดหน่อย เพราะว่าเราเราเน้นเยอะไว้ก่อน นี่ มาม่าห่อผักเอ้ยไม่ใช่ผักห่อมาม่า อ่า มันเป็นเส้นนะมันก็เลยไม่ค่อยจะอยู่เท่าไหร่นะ ทำไมหมดห้ามเลิกนะครับ ห้ามเลิกดูนะ เราจะหมดไปพร้อมกัน เป่ามาม่านะ เรากินผัก ผมใส่ผักไปด้วยนะใส่ไปกำนึงเลยเพราะผัดออกมาดูน้อยนะครับก็เลยเอาผัก มาแก้มเพิ่ม เริ่มอืด เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าไม่เรียบร้อย เมื่อผมเอาช้อนมาทำไม ฟังจากที่เงียบๆนะ ไม่ไม่ดูจากที่ เงียบๆแสดงว่าอร่อย หรือหิว น่าจะอันหลังมากกว่า อืม หมดนะครับ เราเรียกว่าผักแก้มช่วงที่มีมาม่า จะได้ไม่เอาพริกป่นมาโรยนะ ไม่งั้นแล้วแจ่มว้าวเลย อุ้ย ถ้ามันเลอะปากหรือว่ามันขัดตาผมขอโทษนะผม ลืมเอากระจกมา ดีไหมได้ยินเสียงลมตีไหม ถ้าให้กินแบบเรียบร้อยกินคำหนึ่งเช็ดคำหนึ่งมันก็ มันก็ไม่ได้นะ เรียบร้อยดีผัดมาม่าสี่ห่อ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ถ้าถูกใจไม่ถูกใจหรือ ขัดข้องใจยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แต่อย่าแรงนะครับ คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะเนาะ โอเคถ้าผมทำตัวไม่เรียบร้อยยังไงก็ขอโทษด้วยฝากติดตามคลิปหน้าด้วยแล้วกันนะครับอันนี้ถ้าเกิดผมไม่เรียบร้อยนะฝากติดตามคลิปหน้าด้วยถ้าเรียบร้อยก็ กด ซับสไครบ์ นะครับเอ๊ะมันต่างกันตรงไหนวะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าหนุ่มรอหน้าตีตาตีกินโชว์ลาไปก่อนสวัสดีครับ